สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เมนูก้อยเด้อพี่น้องเด้อก้อย ก้อยบ่ใส่เลือดดอกพี่น้อง ใส่อันเอาแบบแห้งๆไงแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เจ้าที่เอาทางน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เจ้าที่เอาทางน้อยก่อน โอ้กินข้าวน้ำลูกน้ำหลานเด้อ เจ้าที่เอาทางเลย พักอย่า เอาอุดมสมบูรณ์ ขีปังๆให้เด้อพี่น้องเด้อ มามาพี่น้องมา กินก้อยน้ำกันพี่น้อง นี่อัน ผักเด้อพี่น้องเด้อ ผักสลัดพี่น้อง สลัด อีเลิศพี่น้องอีเลิศงามงามเลยพี่น้อง แซ่บๆเลยมื้อนี้ มะเขือ ลูกโดดเทียมพี่น้อง เหนียวบัก เต็มติ๊บ <laughs> มามาพี่น้องมา แซ่บๆเลยพี่น้อง บักเขือเอางามงามพี่น้องเอ้ย เขือก็ได้ เอา มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อผู้มากินดิบพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยมื้อนี้ โอ้ บกแรกบกแรกคำแรกแห้งมันพี่น้อง ลาบอันแขนเบิ่งมื้อนี้ ก้อยก้อย ก้อยเนื้อพี่น้อง ก้อยสิ้น บ่ใส่เลือดดอกพี่น้องมื้อนี้ บ่ต้องใส่เลือดเอาอันแข็งๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ หัวเทียม ไปเลือดพี่น้องเอ้ย ไปเลือด มัน กินที่แบบอัน ใส่เลือดพี่น้องเอ้ย ลองมาต้องใส่เลือดเนี่ยเฮ็ดบักหลายเลยจำบักใหญ่เลย เพื่อผู้เฒ่าเพิ่นนำพี่น้องเอ้ย เอาไว้ เอาไว้พี่น้องเอ้ย หลาย บ่ได้ก้อยบ่ได้ลาบบ่ได้ก้อยให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย สูตรเดิมๆเลยพี่น้องใส่ดี ใส่ดีใส่เพี้ยพี่น้อง ใส่ดีใส่เพี้ยอัน บ่ใส่แต่เลือด พี่น้องเอ้ย ฝนตกมาพี่น้องเอ้ย ผักอีเลิศ ผักอีเลิศอันเพิ่นงามคัก มีแต่แนวงามเลยเดี๋ยวนี้ บรรยากาศสวนยางเขาก็พี่น้อง บ้านนอกเฮา ลาบก้อยซอยแซ่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ พี่น้อง
กินน้อยๆ มันได้
โอ้
เอาละวะ เนาะ
เอา เพิ่นอยาก ให้เพิ่นกินนำ ให้เพิ่นกินนำก่อน เดี๋ยวอัน เพิ่นอัน เห็นเฮากินเพิ่นก็อยากนำ <laughs> กินบ่หมดดอก แต่ว่าสิแบ่งไว้เพิ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นอยากนำนะ น้ำลายแตก <laughs> แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ ฝากช่องพี่อ้วนพากินเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยครับ เป็นกำลังใจให้พี่อ้วนเนี่ยเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ เพื่อกัน ผิดถูกผิดตกก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทำแบบไหน ขอโทษขออภัยหลาย กินบ่สวยบ่งามหยังก็ได้ วัน เพิ่นอัน ก้อยเนื้อก้อยหยังมาเพิ่นก็มา ตอมเนาะบางวันเพิ่นหลากหลายนิดนึง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ลาบ ก้อย ก็สิ้น แข็งๆ บ่ต้องมีเลือดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แข็งๆเลยเนื้อสังๆใหม่ๆเลย จะเขียงเลยพี่น้องเอ้ย เห็นขาหอย ปัดเลยพี่น้อง สดๆเลย เป็นไงครับ คือ เพชรลูกโดดพี่น้อง ฝากพี่น้องเข้ามารับชมให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจพี่อ้วนเนี่ย ขอบคุณหลายๆครับผม ลูกโดดไหม เห็นว่าลูกน้อยๆอยู่ป้าดพี่น้องเลย โอ้โหจัดว่ะ สุดๆ กินก้อยกินลาบมันก็จะเมี่ยน ออกสองเท้าเอาไปกันแล้วเบรกหนึ่งพี่น้องเอ้ยแก่ข้าว <laughs> โอ้มีกระเทียมมีลูกโดดแหละพี่น้อง ให้มันจัดจ้านเนี่ยพี่น้องมันจังแซ่บ ก้อย พี่น้องเอ้ย แซ่บครับพี่น้อง ผมโดนที่มือ โอ้ อิ่มเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เหลือไว้ผู้เฒ่าจักหน่อย สองเฒ่าเพิ่นกินบ่หลายดอกพี่น้อง ผู้หนึ่งก็เอาไปแล้ว อยากนำแต่ที่แรก <laughs> มามาพี่น้อง สุดท้ายละ สิได้ลาละ โอ้ สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กินบ่สวยบ่งามแบบไหน ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องแหน่ พี่อ้วนพากินเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามแหน่ ฝากรับชมแหน่ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยๆ กันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ